ตะลุยถ่ายรูปกับน้องหมาเซเลบอย่างคาเฟ่น้องหมาปอมเมอเรเนียนกว่า ห้าสิบ ตัวจะพาเพื่อนๆคนรักสัตว์มาดูว่างานนี้จะมีน้องหนูตัวไหนบ้าง
อยาก
ต้องบอกว่าเป็นอีกงานที่มาเดินเซ็นทรัลและได้ยินเสียงน้องๆเรียกหาคือรีบทิ้งการช้อปปิ้งเลยมาดูด่วนเลยงานนี้เรียกว่าเป็นงานของคนรักสัตว์เลี้ยงประจำปีของขอนแก่นเลยก็ว่าได้เราจะเจอน้องหมาน้องแมวทำตาแป๋วขี้อ้อนให้เราเอากลับบ้านด้วย
อย่าง เพราะ
อย่างน้องตัวเล็กคนนี้คืออยากรู้ว่าฝึกยังไงคือให้นิ่งขนาดนี้ แต่ละตัวคือขี้อ้อนน่าเอ็นดูกันมากอยากเอากลับไปเลี้ยงสักสองสามตัวเลยเพื่อนๆ งานนี้เองก็ไม่ได้มีแค่น้องหมาน้องแมวนะยังมีน้องหนูน้องกระต่ายน้องปลาด้วย แต่สิ่งที่แก๊งเฮียเป้าชอบและเอ็นดูกันสุดๆคือน้องแพะสองสามตัวนี้คือเพื่อนๆน้องอ่ะตะโกนเรียกแม่กันทั้งวี่ทั้งวันเลยและยังมีเซอร์ไพรส์อุนจิให้เราดูไปอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยคือคาเฟ่น้องหมาปอมเมอเรเนียนกว่า
และ และ
ห้าสิบ ตัว คือบางตัวก็เป็น introvert ขั้นสุดบางตัวก็ extrovert กันสุดๆจากเราจะได้มาเล่นกับน้องหมาน้องแมวแล้วงานนี้ยังมีกิจกรรมอีกเยอะด้วยเพื่อนๆคือเราเสียดายมากที่ไม่ได้ดูโชว์ความสามารถของน้องหมาอันนี้ดูเป็นกิมมิกเลยคือทำบัตรประชาชนสัตว์เลี้ยงปกครองคนไหนยังไม่มีต้องมาทำบัตรให้น้องแล้วนะถึงวันที่สองมิถุนายนนี้เลย
นอก อีก ผู้